แม้ว่าจะเป็นรัฐบาลคนหน้าเดิมหน้าเก่าๆนะคะแต่แนวนโยบายการต่างประเทศของกัมพูชาเองค่อนข้างที่จะเริ่มมีการปรับเปลี่ยนไปเรื่อยๆค่ะโดยเฉพาะในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมานะคะเขาบอกว่าจริงๆแล้วกัมพูชาเนี่ยถ้ามองว่ามีนโยบายต่างประเทศที่โปรจีนผิดหรือเปล่าไม่ผิดนะคะแต่ว่าในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมาเนี่ยเราจะเริ่มเห็นกัมพูชาเองค่อนข้างที่จะมีนโยบายที่เป็นกลางมากขึ้นและมีอิสระมากขึ้นนะคะโดยที่ไม่ได้โปรจีนซะอย่างเดียว ตัวอย่างที่ชัดเจนที่สุดที่เพิ่งเกิดขึ้นก็คือการที่กัมพูชาเป็นประธานอาเซียนเมื่อปีที่แล้วค่ะเพราะว่าถ้าเราไปเทียบภาพของกัมพูชาในฐานะประธานอาเซียนปี สองพันยี่สิบสอง กับปี สองพันสิบสอง เรียกได้ว่าแตกต่างกันนะคะเพราะเมื่อปี สองพันสิบสอง เนี่ยเป็นครั้งแรกค่ะที่เวทีอาเซียนไม่สามารถออกแถลงการร่วมได้เพราะว่ามีประเด็นขัดแย้งกันในเรื่องของข้อพิพาทในทะเลจีนใต้ สำหรับปี สองพันยี่สิบสอง เองกัมพูชาตอนที่ขึ้นมาเป็นประธานอาเซียนหลายคนมีความกังวลนะคะว่าในเรื่องประเด็นเมียนมาเอ่ยในเรื่องประเด็นสงครามรัสเซียยูเครนเอ่ยกัมพูชาจะมีท่าทีต่อสองประเด็นนี้ยังไงจะยอมที่จะโอนอ่อนให้รัฐบาลทหารเมียนมาเข้ามาร่วมนั่งในวงประชุมอาเซียนได้จริงหรือเปล่าตามที่มีการกังวลเอาไว้นะคะแต่พอกัมพูชามาเป็นประธานอาเซียนเอาเข้าจริงๆค่ะกัมพูชาก็ไม่ได้ดำเนินนโยบายอะไรที่ผิดไปจากแนวนโยบายของอาเซียนโดยภาพรวมประเด็นอีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องของความสัมพันธ์ระหว่างอาเซียนกับยูเครนเองจุดนี้น่าสนใจอย่างมากเพราะว่าหลายๆคนก็มองว่ากัมพูชาเองน่าที่จะ ให้ความสำคัญกับรัสเซียให้ความสำคัญกับจีนไม่น่าที่จะผูกสัมพันธ์กับยูเครนหรือเปล่าแต่ทำไมถึงขนาดที่เชิญดมิโทร คูเลบารัฐมนตรีต่างประเทศยูเครนเข้ามาร่วมการประชุมในวงผู้นำอาเซียนเมื่อปีที่แล้วที่พนมเปญนะคะโดยเขาเชิญมาเพราะว่ามาร่วมลงนามในสนธิสัญญาร่วมกันนะคะเป็นสนธิสัญญาที่จะเป็นก้าวแรกของการยกระดับความสัมพันธ์ระหว่างอาเซียนกับยูเครน การที่กัมพูชายอมเปิดทางให้ยูเครนเข้ามายกระดับความสัมพันธ์กับอาเซียนในห้วงเวลาที่ กัมพูชาเป็นประธานอาเซียนก็น่าสนใจไม่น้อยค่ะ อย่างในช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมานะคะยังไม่ทันถึงวันเลือกตั้งเลยค่ะกระทรวงการต่างประเทศกัมพูชาเองออกมาเปิดแผนยุทธศาสตร์นโยบายต่างประเทศห้าข้อนะคะซึ่งถือว่าเป็นแนวทางในการดำเนินนโยบายต่างประเทศของกัมพูชา ในปีหน้าคุณผู้ชมที่น่าสนใจเนี่ยใน ห้า ข้อนี้นะคะก็มีเรื่องของการยกระดับผลประโยชน์ของชาติและต่อต้านการแทรกแซงกิจการภายในนะคะรวมไปถึงการเลือกที่จะดำเนินนโยบายอิสระค่ะแล้วก็ยกระดับความร่วมมือกับต่างชาติไม่ว่าจะเป็นเรื่องของด้านความมั่นคงนะคะเศรษฐกิจรวมไปถึงการทูตค่ะแม้ว่าทั้ง ห้า ข้อนี้เรามองภาพรวมแล้วเนี่ยจะดูไม่ได้แตกต่างจากแนวนโยบายในอดีตของกัมพูชาเองแต่หลายๆคนค่ะบอกว่านโยบายของกัมพูชาเนี่ยดูแล้วจะมีท่าทีที่โอนอ่อนผ่อนตามกับท่าทีของนานาชาติเพิ่มมากขึ้นค่ะ ในช่วงหลายปีที่ผ่านมาค่ะผู้นำกัมพูชาเองพาบุตรชายคนโตนะคะไปพบผู้นำจีนเนี่ยหลายต่อหลายครั้งค่ะอย่างล่าสุดคือเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะคะโดยสมเด็จฮุนเซนเนี่ยพาฮุนมาเนตไปเจอกับสีจิ้นผิงแล้วก็มีการลงนามข้อตกลงความร่วมมือร่วมกันถึง สิบสอง ฉบับด้วยกันนะคะจุดนี้เป็นอีกหนึ่งตัวอย่างค่ะที่สะท้อนให้เห็นว่ากัมพูชาพึ่งจีนค่อนข้างมากเลยทีเดียวนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการพึ่งการลงทุนจากจีนการพึ่งความช่วยเหลือในด้านต่างๆจากจีนซึ่งจุดนี้เองทำให้กัมพูชาไม่สามารถทิ้งจีนไปได้ค่ะแต่มองในอีกแง่หนึ่งเองกัมพูชาก็พยายามที่จะเปิดทางในการสานสัมพันธ์กับชาติตะวันตกด้วยค่ะ ถ้าเราไปดูประวัติการศึกษาของฮุนมาเนตเองนะคะหลายคนบอกว่านี่คือใบเบิกทางที่จะทำให้เขาได้ไปโลดแล่นบนเวทีโลกได้ค่ะเพราะว่าโปรไฟล์แล้วก็ background ของเขาเนี่ยดีมากทีเดียวนะคะทั้งเรื่องของด้านการทหารค่ะเพราะว่าจบโรงเรียนเตรียมทหารของสหรัฐอเมริกาซึ่งเขาบอกว่าดีที่สุดในสหรัฐอเมริกานะคะที่เวสต์พอยต์ค่ะรวมไปถึงจบปริญญาโทแล้วก็เอกในด้านเศรษฐศาสตร์นั่นเองนะคะโปรไฟล์แบบนี้หลายๆคนบอกว่าเขาน่าจะเป็นคนหัวสมัยใหม่ค่ะแล้วน่าจะสามารถดึงฐานเสียงที่เป็นกลุ่มคนที่ต้องการเห็นประเทศพัฒนาได้โดยเฉพาะการดึงฐานเสียงที่เป็นกลุ่มคนรุ่นใหม่ที่เดิมเนี่ยเป็นฐานเสียงที่สนับสนุนพรรค ซี เอ็น อาร์ พี หรือกู้ชาติกัมพูชานะคะซึ่งเป็นอดีตพรรคฝ่ายค้านหลักที่ถูกยุบไปแล้วตั้งแต่เมื่อปี สองพันสิบเจ็ด นะคะดังนั้นเนี่ยการจะดึงเสียง ของประชาชนที่เป็นคนรุ่นใหม่ได้จริงหรือเปล่าน่าสนใจมากเพราะว่าถ้าเราย้อนไปดูเนี่ยรัฐบาลของกัมพูชาเองใช้มาตรการต่างๆในการปราบปรามกลุ่มผู้ที่เห็นต่างในช่วงหลายปีที่ผ่านมาค่อนข้างที่จะรุนแรงนะคะซึ่งก็ทำให้ประชาชนจำนวนไม่น้อยไม่พอใจค่ะ นอกจากนี้นะคะการใช้นโยบายปราบปรามคนเห็นต่างก็ทำให้ชาติตะวันตกไม่สามารถเข้ามาผูกสัมพันธ์กับกัมพูชาได้อย่างเต็มที่ค่ะยกตัวอย่างเช่นสหรัฐอเมริกาค่ะสมาชิกสภาคองเกรสค่ะเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมาพยายามที่จะผลักดันมาตรการคว่ำบาตรแกนนำกัมพูชานะคะเพื่อตอบโต้การจัดการเลือกตั้งที่เขาบอกว่าอาจจะไม่เสรีไม่อิสระแล้วก็เป็นธรรมอย่างแท้จริงดังนั้นหลังจากนี้กัมพูชาคงจะต้องพยายามถ่วงดุลมหาอำนาจเพิ่มมากขึ้นค่ะแต่จะทำได้จริงมากน้อยแค่ไหนก็ต้องรอดูกันต่อไปหลังจากนี้ค่ะ